ลพบุรีหาดใหญ่สงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกันตังปาดังเลซามาเลเซีย
ฉันเจอคนที่ฉันตามหาแล้วคนเนี้ยใช่แน่ ท่านเล่นฉันแล้ว โอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเช็ดเอง
กองลบ แกแค่นี้ก่อนนะเกิดเรื่องแล้วว่ะเฮ้ยกองลบเราขอโทษจริงๆอะเราไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษขอโทษขอโทษ มัวแต่คุยโทรศัพท์เลยไม่ทันได้มองเสื้อเปื้อนหมดเลย
เสื้อเปื้อนกาแฟน่าจะซักออกยากครับ แล้วกว่าจะได้มาตัวนี้ผมก็ลำบากมากเลย ผมต้องไปหาซื้อถึงจตุจักร
โห
ตลาดนัดรถไฟจอร์จแฟร์ งานวัดสี่แยกบางโพเคยให้เพื่อนนะไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นอเมริกาเกาหลีอยุธยาภาชีลพบุรีหาดใหญ่สงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกันตังปาดังเลซามาเลเซีย ก็หาไม่ได้กว่าจะได้มาก็ราคาแพงมากเลย
ดูหายากจริงๆด้วยเนาะ แล้วมันตัวละเท่าไหร่อ่ะ
ห้า
ห้าร้อยใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราโอนให้เลย
ห้าหมื่น
ฮะห้าหมื่น
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น